เราก็ไปเรียนกันนะ เรามีเรียน9โมงนะ สวัสดีค่ะ จากช่องสไตล์กันนะคะ วันนี้กันก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้าในลุคใสๆไปโรงเรียน <laughs> ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมวันแรกเราก็จะแต่งหน้าลุคใสๆไปเรียนเนาะ เจอกันเลย ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:20 นะคะ เราก็ต้องรีบแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเรามีเรียน9โมง เพราะว่า กันอะเป็นคนแต่งหน้า นะแต่งหน้านานแต่งตัวนาน แล้วก็ต้องไปกินข้าวก่อนต้องกินข้าวทุกเช้านะคะ เพราะว่า เราจะ ได้แบบว่าไงอะสมองมันจะได้แล่นนะเนาะ ค่ะ เราต้องรีบแต่งตัว แล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปเรียนกันนะ เรามีเรียน9โมงนะ ค่ะทุกคนกันเลยบอกว่าถ้าก่อนจะดูคลิปนะคะ ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันก่อนนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะอย่างแรกเลยเราก็จะ ทาเซรั่มที่เรามีเนี่ยค่ะ เราจะทาเซรั่มนะคะ เหมือนกระจกแบบ ทาเซรั่มเลย เราจะบอกว่า ลุคนี้นะคะ ทุกคนทำตามกันได้เลยนะคะ เพราะว่า มันเป็นลุค ใสๆอ่ะมัน แบบยังไงอ่ะ คือมันแต่งได้ทุกวันอ่ะ หน้าใสขึ้นเลยเห็นปะ หน้ากันก็จะแบบ มีรอยอยู่เนาะ ตรงนี้ก็มีนะ มีรอยสิวตรงนี้ด้วย มองไกลๆก็จะแบบ เอ้ยทำไมหน้าใสจังเลย เปล่าค่ะ เริ่มตัวต่อไป ต่อไปนะคะ กันก็จะมาลง เป็น อันนี้เนาะ ครีมกันแดด เดี๋ยวหน้าเราจะไหม้ เราต้องทาครีมกันแดด ครีมกันแดดนะคะทุกคน <laughs> เช้าๆตื่นมาก็จะแบบ เบลอเบลอเวลานอนเบลอเวลานอนน้อย
เวลานอนน้อยค่ะ กันตื่นมาตั้งแต่ 6:30 มีเรียน9 โมงแต่งหน้าตอน7 โมง ไม่รู้ทำอะไรอยู่เนาะ แล้วคือตอนเช้าเนี่ยฝนก็ตกด้วยนะ เพิ่งจะหยุดไปสักแป๊บหนึ่ง วันนี้เปิดเทอมวันแรกทุกคนคือใจเราไม่พร้อมเลย
แล้วต่อไปเราก็จะลง เป็น BB and CC นะคะ เป็นครีมนะคะ เพื่อ ให้หน้าเรามันเนียนยิ่งขึ้นนะคะ หน้าเนียนไหมคะทุกคน มันก็แบบดีขึ้นกว่าเก่าปะ ในระดับหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ดีนะที่ตอนเนี้ย มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะที่เวลาไปเรียนแล้วกันไม่ต้องทำผมอะเพราะว่าผมมันก็เป็นทรงแบบนี้อยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้ใช่ไหมกันเป็นคนแบบ ผมฟู อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตรงเนี้ย ลายผมอะมันก็จะเด้งออกมาแล้วกันก็ต้องใช้แบบเจลไปเรียนทุกวันแล้วก็มัดผมทุกวันด้วย แล้วคือ มันกินเวลาเข้าไปอีกอะ คือเมื่อก่อนนี้อีก10 นาทีก็เรียนแล้วอะ ยังไม่ได้ทานข้าวหรืออะไรเลยนะ
ต่อไปเราก็จะลงรองพื้นนะคะ ไม่ต้องลงหนามากนะ เพราะว่า เราจะแต่งลุคใสๆ
ก็จะใช้เป็น รองพื้นอีกตัวหนึ่งนะ ไม่ให้แค่ปกปิดอันนี้เฉยๆ นะคะ ปกปิดริ้วรอยเฉยๆ แล้วใช่ไหมฮะ ต่อไปเราก็จะมาลงเป็น แป้งนะคะ ไม่วันนี้ เราจะ <laughs> ไม่ลงเป็นแป้งพับนะคะ เราจะลงเป็นแป้งฝุ่น ลงเป็นแป้งฝุ่นแทนนะ เพราะว่า มันเดี๋ยวมันหนานะคะ เป็นไงคะ แค่นี้ก็สวยแล้วมั้งไม่ต้องเขียนคิ้วแล้วแหละหยอกเดียว ไม่งั้นโลกอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เขียนคิ้ว คิ้วนี่คือมงกุฎของหน้าเลยนะคะ กันจะบอกให้ ใครไม่เขียนถือว่าวันนั้น หน้าหมองมากค่ะ <laughs> ใครไม่เขียนคิ้วคือ ไม่ไหวนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเขียนคิ้ว เขียนคิ้ว เขียนคิ้วเลย เขียนคิ้ว วันนี้ก็จะเขียนคิ้วเป็น สี น้ำตาลนะคะ ขออนุญาตค่ะ เราก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วต่อไปเราจะลงอายไลเนอร์ที่หางคิ้วนะคะ เพื่อความคมชัดไป เป็นไงคะเท่ากันแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเก็บรูปร่างคิ้วกันนะ เก็บเพื่อให้มันเป็นทรงอีกนิดนึง เราจะใช้เป็นแปรง แล้วก็ เราจะมา ไฮไลท์ดังนะคะ เพื่อจะได้มีดังนิดนึง จิ้มตา ค่ะ ต่อไปเราก็ จะมาลง อันนี้นะคะ ขอใช้นิ้วนะ เป็นไงคะหน้าก็จะเงาเงาเนาะ เออชอบอะ แบบ อันนี้เงาอะ ที่ตรงนี้เงาไม่ใช่อะไรนะเหงื่อออก ต่อไปก็เราจะมาทาเปลือกตานะคะทุกคน แล้ววันนี้เราจะทาเปลือกตาสีอะไรดีล่ะ จะทาเปลือกตาสีอะไรดี สีน้ำตาลไหมแต่งหน้าใสๆเนาะ น้ำตาลอ่อนๆนี้ไหม เราก็จะกรีดตากันนะคะ ร้อนมาก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดัดขนตานะคะ ขนตาอย่างนี้ ทุกคนสามารถแต่งตามกันได้นะคะ ลุคนี้แต่งไป ไหนก็ได้อ่ะแต่ว่ากันจะแต่งไปเรียน
แต่ว่ากันจะแต่งไปเรียน
ทุกคนก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าวันนี้กันจะไม่ใส่คอนแทคนะคะ เพราะว่ากันขี้เกียจใส่
ว่ากันขี้เกียจใส่
<laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรเลย เอาจริงๆ คือวันเนี้ย เปิดเทอมวันแรกใช่ไหมกันก็ไม่อยากแต่งเต็มเท่าไหร่อ่ะ ขออนุญาตเรื่องทิชชู่ นั่นแหละ คือกันไม่อยากเรียนเท่าไหร่แล้ว คือวันจันทร์เนี่ย การเรียนการแสดงด้วยอะ ไม่อยากแต่งเยอะนะ นี่ไม่เยอะหรอ
นี่ไม่เยอะหรอ
ไม่อยากแต่งเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว หน้าเยิ้ม หรอ
หรอ
ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมา ทาลิปสติกกันนะคะ ลิปสติกเนาะ กันจะทาเป็นสีเดิมประจำทุกวันเลยนะที่กันทา เพราะว่ากันชอบสีนี้มาก เสร็จแล้ว ค่ะทุกคนกันก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ไง อุ๊ย
นี่ไง อุ๊ย
เอาใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้มันเป็นเอฟเฟกต์นะ ไม่ใช่แบบ อะไรอย่างงี้นะ เนี่ยกันก็จะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะ ลุคแบบ มันก็แต่งได้ง่ายมากอะทุกคน ถ้าใครแต่งไม่เป็นก็สามารถแต่งตามได้นะคะ สามารถบอกให้กันสอนหรืออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็สามารถติชมกันได้ แล้วก็กันจะได้ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงแบบ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะคะ จะทำคลิปให้ทุกคนแบบ แต่งตามกันอย่างเงี้ยง่ายๆเลยนะคะ แล้วกันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ8โมง กว่าๆแต่คือเพื่อนนัด8:40 ตอนนี้ก็ตื่นมาตั้งแต่6:30นะคะ อ่ะ แล้วกันก็ ก่อนที่กันจะไปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสไตล์กันด้วยนะคะ กดนะ ใครไม่กดจะงอนจริงๆด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เราก็มาเรียนแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็พักอยู่นะคะ เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในห้องกันนะคะ ที่การเรียน เข้าไปแล้ว ก็จะไปดูเพื่อนๆของกันกันนะคะ ตอนนี้ก็พักกันอยู่นะ
ไม่ได้เดี๋ยวขอถ่าย vlog หน่อยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนเพื่อนของกันเองนะคะ <laughs> ก็จะเป็น
300ต้องมี
<laughs> ตอนนี้เราก็พักกันอยู่นะคะ
ฝากติดตามช่องน้องโฟ Channel ด้วยนะครับ
วันนี้มาเรียนวันแรก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องนะคะ ห้องการแสดงการเรียนนะคะ ก็จะเป็นแบบชิลๆเปิดเทอมวันแรก
ไม่ใช่ห้องนอนเหรอ
ห้องน้ำก่อน ได้ให้ดูแค่
อ่ะดีแล้วอย่างแล้ว
ท่าไหนท่านี้
มึงเราไปหากระดาษมาห่อได้เองนะสามคนเรียน
เออ
ก็นะคะ ก็ นะคะก็ present จากเป็นแรงบันดาลใจจากผู้หญิงนะคะ หรือว่าพวกเราเองที่มีความพยายามไต่เต้าขึ้นไปที่สูง แต่ว่าต้องมีความมุ่งมั่นพยายามนะคะก็เลยเปรียบเสมือนเกี่ยวกับ เราจะต้องค่อยๆไต่เต้าไปด้วยความพยายามของเรา ซึ่งเราจะมีจุดมุ่งหมายอยู่ข้างบนค่ะ ซึ่งนั่นเป็นอนาคตของเรา คอนเซ็ปต์นี้ก็เป็น คอนเซ็ปต์นี้ก็เป็นหลีเฉียดฟ้าค่ะ
หลีเฉียดฟ้าค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะสุดท้ายนี้ขอเสนอคำว่าก็รวยอะ
ก็รวย
ถ้าเราสังเกตได้นะคะในโบสถ์ของเราในแต่ละชั้นคือจะมีการไขว้ที่ไม่เหมือนกัน ก็เพราะว่าก็เหมือนพวกเรา8คนที่เอาความคิดสร้างสรรค์มารวมกันใน ไม่จะกินแหละ ก็เหมือนกับคำว่ารากฐานของบ้านของอิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษา ก็เพราะว่าคุณค่าของคนบนโลกนี้นะคะใช่อยู่ที่เพศใดให้มองข้ามหากนำน้อมพร้อมทำดีย่อมดีตามให้สองคำสองคำ คนเราตายไปจะเหลือใจเหลืออะไรนอกจากความดีความกตัญญูกตัญญู โอเคแล้วกันขอขอบคุณใครตบมือขอให้ร่ำขอให้ได้ขอให้สู้ขอให้
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงกว่าแล้วนะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนเสร็จแล้ว แล้วก็จะมาปิดคลิป บ๊ายบาย เราก็ให้ทุกคน ชมการเรียนการสอนของกันในวันนี้นะคะ เราก็จะมาปิดคลิปเลย ก่อนที่กันจะไปก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องสไตล์กันด้วยนะคะ กดนะ ใครไม่กดจะงอนจริงๆด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ